อัจฉริยะตัวน้อยกับท่านแม่จอมเนียนตอนที่1หวังกังเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียมีบอดี้การ์ดฝีมือดีคอยคุ้มกัน นักฆ่าที่เคยส่งไปล้วนลอบฆ่าล้มเหลว ถ้าภารกิจครั้งนี้สำเร็จ ฉันจะได้ไปพักร้อนครึ่งปี จะได้ไปหาน้องชายกลับมาสักที เราสองพี่น้องกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ได้แต่อยู่ด้วยกันเพียงสองคน เพื่อให้น้องชายมีชีวิตที่ดีที่สุด ฉันจึงตัดสินใจเข้าร่วมองค์กรลอบสังหารโดยไม่ลังเล แต่ทุกอย่างได้เวลาแล้วพี่หวัง พี่หวังอย่าเรียบสิ พี่หวัง เอ๊ะ ที่รัก เรียกว่าไงนะ น่ะ ข้างหลัง แกเข้ามาได้ยังไง ไม่ต้องดูหรอก พวกมันตายหมดแล้ว แกคือจิ้งจอกราตรี คราวนี้คงตายตาหลับได้แล้วสินะ เอ๊ะ อัจฉริยะตัวน้อยกับท่านแม่จอมเนียนตอนที่2เสี่ยวเฟิง ค่ะ คุณหนู คุณหนู คุณพระช่วยในที่สุด คุณหนูก็ตื่นสักที เนี่ยนี่คืออะตกลงจะคลอดไหมเนี่ย รีบออกแรงสิ คุณหนูอดทนหน่อยนะคะ สู้ๆนะ น่ะ นี่มันอะไรกัน อึกอ้ายินดีด้วยค่ะ คุณหนูได้ลูกชาย ค่ะ คุณหนู นี่ฉันข้ามภพจริงๆเหรอ ที่นี่ที่ไหน หืม ที่นี่คือหอเฟิงชุนไงคะ คุณหนูจำไม่ได้หรือ หอเฟิงชุน หอนางโลม ใช่ค่ะ ที่นี่คือหอนางโลม คุณหนูเป็นอะไรไปหรือ ไม่ใช่นะ เธอฟังฉันก่อน ฉันไม่ใช่คุณหนูอยู่ ฉันไม่ใช่คุณหนูของที่นี่ ฉันข้ามภพมา ใช่แล้ว ท่านคือคุณหนูรอง แต่ว่าข้ามภพคืออะไรหรือ ข้าชื่อตวนมู่หลิงเย่ฉันไม่ใช่คนของที่นี่ ข้ารู้ ท่านคือตวนมู่หญิงว่าคุณหนูรองตระกูลมู่หนึ่งในห้าตระกูลขุนนางใหญ่แห่งราชวงศ์เซวียนหยวนไง มีปัญหาอะไรหรือ เอ๊ะ ตระกูลขุนนางใหญ่คุณหนูรอง แสดงว่าไม่ใช่ผู้หญิงในหอนางลม ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ก็ ชื่อตวนมู่หญิงเย่อ แต่ว่าทำไมคุณหนูตระกูลใหญ่ถึงมาคลอดลูกในหอนางโลมล่ะ เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญคือว่าฉันอยากบอกว่าจริงๆแล้วเราสองคนไม่ใช่คนในโลกเดียวกัน คือจริงๆแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่ในอีกโลกหนึ่งเธอเข้าใจที่ฉันพูดไหม คุณหนูอยากบอกอะไรหรือ เอ๊ะ อะไร ข้าต้องเข้าใจอยู่แล้ว คุณหนูเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ ข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาก็ต้อง อยู่คนละโลกอยู่แล้ว แต่คุณหนูท้องก่อนแต่งและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของเด็กคือใคร ถ้าได้รู้นอกจากจะถูกไล่ออกจากตระกูลเลยยังต้องถูกจับถ่วงน้ำด้วย หากเป็นเช่นนี้แม้แต่ชีวิตก็คงจะรักษาไว้ไม่ได้ข้าปรารถนาดีต่อคุณหนูจริงๆนะ แต่สมควรแล้วที่คุณหนูจะโกรธข้าไม่ควรทำเกินหน้าที่พาคุณหนูมาซ่อนตัวในหอนางลมเช่นนี้ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น แล้วเมื่อกี้เธอพูดเรื่องอะไรน่ากลัวกัน หาแฟนชุน เจ้าแน่ใจนะว่าเป็นที่นี่ ใช่เจ้าค่ะ ห้องที่2ชั้นบนด้านซ้าย ไปเอาตัวคุณหนูรองออกมา โอ้